เอาล่ะนะพศก็ความเดิมตอนที่แล้วหลังจากที่ฮิวกับไอ้พระเอกเนี่ยก็เออเซิงกันไปอีกรอบหนึ่งอะเนาะหมอโอเว่นเนี่ยก็รู้พี่ชายเนี่ยก็รู้แต่ก็ดูเหมือนกับว่าทั้งสองคนอะก็ดูนิ่งๆมากเลยอะดูเหมือนกับว่าทั้งสองคนอะรู้ว่ามันมีโอกาสจะเกิดเรื่องพวกนี้ขึ้นหมอโอเว่นเนี่ยก็เลยกะว่าจะให้นายเอกอะกินยาคุมอีกรอบหนึ่งภาพก็ตัดไปที่ไอ้พระเอกเนี่ยก็หลับก็นอนไอ้นายเอกก็เช่นกันไอ้พระเอกอะมันก็ฝันฝันเรื่องราวดีๆด้วยฝันถึงครอบครัวตัวเองฝันถึงตอนพี่ชายแล้วก็พี่ชายคนที่สองกับพ่อเนี่ยกำลังคุยกันเรื่องเกี่ยวกับการเมืองพวกพี่ชายเนี่ยก็พากันถามความคิดของนายเอกว่าเราควรจะเอาความคิดแบบไหนดีเพราะตอนนี้ฉันกับพี่อีกคนนึงเนี่ยความคิดเห็นไม่ถูกกันสุดๆคนพ่อก็อยากจะให้ไอ้พระเอกเนี่ยมีส่วนร่วมในการออกความคิดเห็นก็เลยถามว่าควรจะเอาความคิดไหนดีลูกซึ่งมันเป็นภาพที่ไอ้พระเอกอะรู้สึกมีความสุขมากๆเลยพระเอกเนี่ยเห็นด้วยว่าแม่ก็ยังอยู่สักพักหนึ่งไอ้พระเอกมันก็เริ่มรู้ตัวว่านี่ไม่ใช่ความจริงนี่เป็นเพียงแค่ความฝันพวกเขาทั้งหมดตายไปหมดแล้วแล้วภาพครอบครัวเนี่ยก็คอยหลอกหลอนไอ้พระเอกทุกคนเนี่ยกำลังจับไอ้พระเอกอะลงให้ไปอยู่ในนรกด้วยกันถ้าพระเอกอะทำภารกิจไม่สำเร็จจงเกลียดพวกมันให้ได้มากที่สุดอย่ามีความสัมพันธ์กับพวกมันแก้แค้นให้พวกเราสิลูกไอ้พระเอกเนี่ยก็บอกว่าผมพยายามอยู่พ่อก็ไม่เชื่อเพราะว่าพ่อเห็นทุกอย่างพ่อเนี่ยก็เลยกล่าวว่าจะลากให้พระเอกเนี่ยลงไปลงนรกด้วยกันถ้าอยู่แล้วไม่มีประโยชน์ก็ต้องตายซึ่งนั่นก็เป็นสิ่งที่พระเอกกลัวที่สุดภาพก็ตัดมาที่พระเอกเนี่ยก็ตื่นจากความฝันอันโหดร้ายเพราะว่าตัวเองในความเป็นจริงแล้วแค่นอนฝันร้ายไปไอ้พระเอกเนี่ยก็กลับมามีสติอีกครั้งหนึ่งนี่ฉันกำลังหลงระเริงกับความสุขความสงบอย่างนั้นหรอการอยู่ใกล้ๆโอเมก้าคนนี้ทำให้ฉันไม่คิดมากซึ่งนั่นน่ะเป็นสิ่งที่เลวร้ายที่สุดสำหรับฉันที่กำลังทำภารกิจแก้แค้นแทนครอบครัวฉันไม่ควรจะลุ่มหลงระเริงไปกับเขาตื่นเช้าขึ้นมาไอ้พระเอกเนี่ยก็มีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปนายเอกเนี่ยก็กินข้าวตามปกติก็เอากับข้าวมาให้กินอีพระเอกอะมันโดนยาสลบไงมันก็เลยแบบขยับเนื้อขยับตัวไม่ค่อยได้นายเอกที่เห็นก็เลยกะว่าจะป้อนนมให้พระเอกมันก็ยอมให้ป้อนนมนะนายเอกที่เห็นว่าเอ้ยทำไมเขาก็ดูไม่ค่อยจะโหดร้ายปกติจะป้อนทีไรก็ด่าตลอดแต่ว่าวันนี้ยอมให้ป้อนเป็นปกติไหนฉันลองป้อนขนมปังสิไอฮิวนะก็เอาขนมปังเนี่ยเข้าไปในปากของพระเอกไอพระเอกก็เคี้ยวหม่ำหม่ำกินอร่อยอร่อยนายเอกที่เห็นอย่างนั้นเนี่ยก็รู้สึกดีที่เขาเริ่มแบบเชื่องแล้วเริ่มเชื่อฟังเราฉันอาจจะปฏิบัติเขาเพราะอีกไม่นานเขาก็น่าจะถูกประหารชีวิตแล้วอีกไม่นานร่างกายของฉันก็จะ reset กลับมาเป็นปกติแล้วก็ไม่ต้องการเขาอีกต่อไปในช่วงท้ายของชีวิตฉันจะทำให้มันดีที่สุดแต่ว่านายเอกเนี่ยก็ไม่ได้คิดคนเดียวเพราะว่าพอภาพตัดไปที่ไอ้พระเอกอะความคิดไอ้พระเอกก็คือมันอะต้องการจะหลอกใช้นายเอกเหมือนก็ว่าตอนนี้พระเอกมันมีแผนที่จะหลบหนีแล้วแล้วกุญแจสำคัญก็คืออีฮิลนั่นแหละโอเมก้าคนนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะทำให้เราเนี่ยหลบหนีไปจากที่นี่ได้ระยะเวลาผ่านไป สามถึงสี่ วันตอนนี้ฮิลกับพระเอกเนี่ยก็กลับมามีชีวิต routine ปกติอยู่ในห้องด้วยกันไอฮิลไปไหนพระเอกก็จะต้องตามไปด้วยเนาะคอยปล่อยฟีโรโมนให้ซึ่งตอนนี้เนี่ยฮิลก็เริ่มจะปกติละเริ่มที่จะไม่ได้มีอาการ heat over เริ่มจะไม่เจ็บปวดละฮิลนะมันก็เลยอยากจะแบบไปวาดรูปที่สวนก็เลยบอกแม่บ้านว่าเออเดี๋ยวฉันจะไปสวนนะตามฉันมาหน่อยแล้วก็พาเขามาด้วยก็เลยกลายเป็นว่าไอ้พระเอกกับฮิลเนี่ยก็เลยได้มาที่สวนด้วยกันเพราะว่าฮิลมันจะมาวาดรูปนั่นเอง พระเอกเนี่ยก็สังเกตรูปภาพเนาะฮิวนี่เขาเป็นคนชอบวาดรูปนกสินะจิตวิทยาของคนที่ชอบวาดรูปนกหรือชอบมองนกคือพวกที่โหยหาอิสรภาพนี่เขาก็ถูกกักขังจากอะไรสักอย่างอยู่เหมือนกันเหรอไอ้พระเอกเนี่ยก็เป็นสงสัยฮิวที่เห็นว่าพระเอกเนี่ยไม่ยอมไปหาที่นั่งก็เลยบอกนั่งได้ตามอิสระเลยนะส่วนนี้เนี่ยจะทำอะไรก็ได้ไม่มีใครจับตามองดูพระเอกเนี่ยมันก็เลยกะว่าจะไปนั่งใต้ต้นแอปเปิลนายเอกเนี่ยก็ใช้เวลาในการวาดรูปก็หลายชั่วโมงจนว่าโผเย็นโผค่ำไอ้พระเอกเนี่ยมันก็หลับรอเนาะสักพักหนึ่งไอ้นายเอกเนี่ยก็ได้เอาแอปเปิลเนี่ยไปวางไว้บนหัวแล้วก็บอกไปว่าอุ๊ยแอปเปิลหล่นใส่หัวได้ละพระเอกก็คืองงเล่นอะไรเป็นเด็กไปได้ฮิวนะก็บอกให้พระเอกกินแอปเปิลนี้สิ ไอ้พระเอกที่เห็นแอปเปิลก็เลยถามนี่คือแอปเปิลที่ใส่ยาพิษกะว่าจะฆ่าฉันให้ตายหรือเปล่านายเอกเนี่ยก็เลยหัวเราะแล้วก็บอกไว้ว่าก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะไอ้พระเอกเลยถามถ้าอย่างนั้นของนายมียาพิษด้วยหรือเปล่านายเอกก็ขำแล้วก็บอกไปว่าถ้ามีก็ดีเราทั้งสองคนจะได้ตายด้วยกันไงจะได้ไม่โดดเดี่ยวจริงไหมล่ะพระเอกที่ได้ยินคำพูดของฮิวเนี่ยก็แอบ stun ไปเหมือนกันอะเนาะเพราะว่าไอ้พระเอกมันรู้สึกตลอดเลยนะว่าทุกๆบทสนทนาหรือว่าเวลาอยู่ใกล้โอเมก้าคนนี้ที่ไรอะมันจะรู้สึกเหมือนกับว่าโลกอะหยุดหมุนแล้วมันมีแค่เราสองคนที่แบบได้สามารถพูดเรื่องแบบนี้ด้วยกันได้หรือเรียกสั้นๆก็คือฮิวอะเหมือนมีความสามารถที่ทำให้คู่สนทนารู้สึกพิเศษกับแบบช่วงเวลานั้นอะเออแต่ในความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่ความสามารถของฮิวหรอกแต่ว่าเป็นความรักของคู่ผัวเมียโอเมก้าอัลฟานั่นเองที่ไม่รู้ตัวเองว่าทั้งสองคนเนี่ยตกหลุมรักกันไอฮิวเนี่ยมันก็นั่งกินแอปเปิลฉ่ำคำหอบเลยเนาะเหมือนมันจะชอบช่วงเวลานี้มากๆในขณะที่ฮิวเนี่ยกำลังมีความสุขกับไอพระเอกอยู่ดีๆพี่ชายเนี่ยก็เดินมาพี่ชายได้จับสังเกตฮิวว่าเขาดูมีความสุขแบบผิดปกติปกติแล้วฮิวจะแทบไม่ค่อยยิ้มเลยทำไมช่วงนี้เขายิ้มตลอดเวลาต้องเป็นเพราะไออัลฟาตัวนั้นแน่ๆพี่ชายนะก็บอกกับหมอโอเว่นว่าทำทุกอย่างให้เร็วกว่านี้ก่อนที่น้องฉันเนี่ยจะสานสัมพันธ์กับเขาไม่งั้นเรื่องทั้งหมดเนี่ยต้องบานปลายแน่ๆหมอโอเว่นที่ได้ยินเนี่ยก็เลยตอบตกลงเดี๋ยวอีกไม่นานเรื่องทั้งหมดก็จะจบลงแล้วการผ่าตัดจะเริ่มในเร็วๆนี้หลังจากผ่าตัดเสร็จเราจะไม่ต้องการอีกตัวทาสนั้นอีกต่อไปภาพก็ได้ตัดมาที่พวกแพทย์ของมงกุฎราชกุมารเนี่ยก็มาประชุมกันกล่าวว่าจะให้ฮิวเนี่ยผ่าตัดในวันไหนดีหมอประจำตัวของฮิวเนี่ยก็เลยมีความรู้สึกว่าทางครอบครัวของฮิวเนี่ยต้องการรับผ่าตัดแบบเร็วที่สุดเพราะว่าไม่ต้องการให้ฮิวเนี่ยอยู่กับอัลฟาคนนี้มากเพราะว่าองค์ชายที่หนึ่งเนี่ยกลัวว่าท่านองค์ชายที่สองเนี่ยจะสานสัมพันธ์กับอัลฟาทาสตัวนี้มากเกินไปหัวหน้าหมอที่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็เลยอืมครุ่นคิดเนาะแล้วก็เลยคิดว่าโอเคงั้นฉันตัดสินใจได้แล้วเราจะเริ่มการผ่าตัดพรุ่งนี้เพราะดูจากการประเมินแล้วร่างกายของนายท่านเนี่ยก็ดูจะแข็งแรงดีการผ่าตัดอาจจะเป็นไปได้ด้วยดีหมอประจำตัวเนี่ยก็เลยเอาเรื่องนี้ไปบอกกับฮิวฮิวที่ได้ยินนะก็คือตกใจมากไม่ได้กลัวเรื่องว่าตัวเองจะถูกผ่าตัดหรอกนะแต่ว่าถ้าผ่าตัดสำเร็จมันก็หมายความว่าเขาจะต้องตายอย่างนั้นหรอไอฮิวเนี่ยก็มองหน้าพระเอกซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนาะตอนนี้พระเอกเนี่ยก็ถูกฉีดยาสลบไปเป็นที่เรียบร้อยพระเอกเนี่ยก็มองหน้าฮิวก็เหมือนประมาณว่าแบบจะไม่ได้เจออีกแล้วหรออะไรประมาณนี้เออแต่ในความเป็นจริงนางรู้ว่านางกำลังทำอะไรอยู่ภาพก็ตัดไปที่ฮิวเนี่ยก็อยู่ที่ห้องผ่าตัดเนาะก่อนจะโปะยาสลบเนี่ยก็ร้องไห้ร้องใจไปหนึ่งทีพอตื่นขึ้นมาจะไม่ได้เจอเขาแล้วสินะเขาคงจะต้องได้รับการประหารแล้วสินะตอนนี้เขาคงอยู่ที่ห้องประหารแล้วสินะไอ้พระเอกเนี่ยหลังจากตื่นมาจากยาสลบก็หาวิธีหนีเลยคือดูพละกำลังมันดิทุกคนมันสามารถปลดโซ่ออกมาได้แบบง่ายๆเลย คือความจริงแล้วพระเอกมันสามารถหนีได้ตั้งแต่แรกนะแต่มันแค่กลัวเฉยๆมันกลัวมากเกินไปเพราะก็อย่างที่บอกว่าสายเลือดทาเดนมันเป็นสายเลือดแบบสายเลือดพระเจ้าอ่ะมันจะเป็นอัลฟาที่แข็งแรงมากๆจนสามารถดึงโซ่ออกมาได้แบบงงๆไอ้พระเอกนะมันก็กะว่าจะหนีเปิดหน้าต่างแล้วก็กระโดดขึ้นต้นไม้กระโดดกระโดดไปเรื่อยๆก็ไปเจอกับกลุ่มทหารกลุ่มนึงไอ้พระเอกนะมันก็พาดเอาโซ่น่ะไปลงใส่พื้นแล้วมันก็เกิดเสียงพวกทหารเนี่ยก็พากันวิ่งไล่จับสักพักหนึ่งก็มีคนเนี่ยเข้ามาช่วยไอ้พระเอกไอ้พระเอกเนี่ยเลยถามว่าเธอคือใครแล้วช่วยฉันทำไมหนุ่มคนนั้นก็เลยบอกไปว่ายังหนีตอนนี้ไม่ได้กลับไปที่ห้องเดี๋ยวนี้พระเอกก็ไม่เข้าใจกลับไปที่ห้องฉันก็ตายสิหนุ่มคนนั้นก็บอกว่าไม่ตายหรอกเพราะว่าการผ่าตัดของนายน้อยน่ะล้มเหลวคุณต้องรีบกลับไปให้ฟีโรโมนเขาเดี๋ยวนี้พระเอกที่ได้ยินนะก็แบบฮะจริงเหรอแต่แบบตอนนี้มันก็ทำอะไรไม่ได้อะเพราะว่าตอนนี้พวกทหารน่ะเต็มกำแพงไปหมดเลยไอ้พระเอกหนีก็มีแต่ตายอย่างเดียวพระเอกมันก็เลยตัดสินใจกลับไปที่ห้องห้องเดิมแล้วก็ทำท่าสลบภาพนั้นก็ตัดไปที่พวกคนหมอเนี่ยก็รีบมาหาห้องของไอ้พระเอกเนาะรีบลากตัวพระเอกแล้วก็ปลุกปลุกปลุกให้ไปปล่อยฟีโรโมนให้นายน้อยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนายเอกกำลังทรมานจากการได้รับการผ่าตัดไอ้พระเอกเนี่ยก็ไปที่ห้องแล้วก็ปล่อยฟีโรโมนพระเอกก็ไม่เข้าใจทำไมการผ่าตัดถึงล้มเหลวร่างกายเขาก็ดูแข็งแรงเป็นปกติดีแถมรอยมาร์กเนี่ยก็อยู่ตั้งนานแล้วนะมันน่าจะทำให้หายได้ไม่ใช่เหรอหลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไปประมาณหกชั่วโมงนายเอกเนี่ยก็ตื่นขึ้นมาคนแรกที่เห็นก็คือไอ้พระเอกนายเอกเลยถามเอ้าเธอยังอยู่เหรอเกิดอะไรขึ้นนะพระเอกเนี่ยก็เลยบอกว่าการผ่าตัดของนายล้มเหลวเป็นไปได้ยังไงนายเอกที่ดีนะก็เลยยิ้มและบอกไปว่าสงสัยร่างกายของฉันคงจะอ่อนแอมากเกินไปนะแปลกจริงๆเลยนะไอ้พระเอกเนี่ยก็ยิ้มเหมือนกันเนาะฉันก็ไม่ตายไงเออคนพี่กับหมอโอเว่นเนี่ยก็เข้ามาในห้องคนหมอโอเว่นเนี่ยก็เลยกล่าวว่าจะเปลี่ยนผ้าพันแผลให้เนาะแล้วก็จะบอกรายละเอียดว่านายเอกเนี่ยจะต้องได้รับการผ่าตัดอีกทีในวันไหนพอหมอโอเว่นเนี่ยเปิดแผลออกก็ถึงกับช็อกเลยหมอโอเว่นเนี่ยก็เลยรีบลากคนพี่เนี่ยให้ไปคุยด้วยคนพี่เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้นหรอหมอโอเว่นหมอโอเว่นเลยบอกไปว่าแผลการผ่าตัดอะมันไม่ได้ถูกจี้เข้าไปที่ต่อมเลยด้วยซ้ำมันแค่เป็นการกรีดกรีดเข้าไปที่ท้ายทอยเฉยๆนี่มันเกิดอะไรขึ้นหรอผมไม่เข้าใจจริงๆพี่ชายที่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็เลยถามว่าใครคือหัวหน้าผ่าตัดหมอโอเว่นก็บอกไปว่าก็พระมหากษัตริย์เป็นคนเลือกหัวหน้าผ่าตัดคนนี้เองพี่ชายของนายเอกเนี่ยก็เข้าใจเลยเนาะว่าแผนการทั้งหมดเนี่ยต้องเป็นของคนพ่อแน่ๆพี่ชายก็เลยรีบเข้าไปในห้องคนพ่อแล้วถามทำไมพ่อถึงทำแบบนี้พ่ออยากให้ฮิวท้องเหรอคนพ่อที่ได้ยินเนี่ยก็เลยถามรู้หมดแล้วสินะพี่ชายก็เลยถามว่าทำไมถึงทำแบบนี้ทำไมไม่ให้ฮิวได้รับการผ่าตัดถ้าเขาไม่ได้รับการผ่าตัดเขามีโอกาสที่จะท้องสูงมากเลยนะพ่ออยากเห็นน้องเนี่ยท้องหรือว่าอุ้มลูกกับไอ้ทาสคนนั้นเหรอคนพ่อที่ได้ยินเนี่ยก็บอกไปว่าถึงมันจะเป็นทาสแต่มันมีสายเลือดของทาเดนลูกที่ออกมามีโอกาสที่จะได้รับพรสวรรค์จากพระเจ้าพี่ชายเลยถามแล้วอย่างนี้คุณค่าในการแต่งงานกับเคลลี่คือใคร น้องชายรอวันนี้มาตลอด เขาจะต้องแต่งงานกับราชาของเคลลี่ ถ้าเขาท้องป่องแบบนี้แล้วไปแต่งงาน น้องจะไม่ถูกหยามหน้าเอาหรือ คนพ่อเนี่ยก็บอกไปว่า รู้ไหมว่าตอนนี้ข่าวมันกระจายไปมากแค่ไหน แล้วประเทศเคลลี่เนี่ยก็แทบจะไม่ได้แถลงการออกมาเลยว่าคิดเห็นกับเรื่องนี้ยังไง มันหมายความว่าอะไรฉันให้ทาย มันหมายความว่าเขาไม่เอาแล้วยังไงล่ะ เขาไม่เอาฮิวแล้ว เพราะฉะนั้นมันน่าจะเป็นทางที่ดีแล้วก็สำรองมากกว่า ถ้าฮิวเนี่ยคลอดลูกออกมาแล้วเด็กคนนั้นได้รับพรสวรรค์จากพระเจ้า ยังไงซะ ไอ้ท่าทองนั้นก็เป็นทาเดนเลือดบริสุทธิ์ เลือดของสวรรค์ ฉันจะไม่ให้เส้นทางที่ฉันเลือกเนี่ยเสี่ยงอย่างแน่นอน ถึงเคลลี่จะไม่พอใจ ฉันก็ไม่สนใจ ฉันจะต้องถือหมากเอาไว้ และเด็กที่จะคลอดออกมาเนี่ยต้องเป็นสายเลือดสวรรค์ทาเดนเท่านั้น คนพ่อเนี่ยก็คือย้ำหนักมากเลย เหมือนกับว่าตอนนี้คนพ่อตั้งใจให้ฮิวอะท้องเพื่อที่จะให้คลอดลูกออกมาแล้วลูกเป็นแบบ เชื้อสวรรค์น่ะเออเนื้อเรื่องก็ยังไม่ค่อยเข้าใจหรอกเนาะว่าแบบเด็กที่ได้เชื้อสวรรค์เนี่ยคือยังไงก็น่าจะเป็น feel feel ไอ้พระเอกหรือเปล่าที่มันแบบปลดโซ่ออกมาได้อะคือพละกำลังมันเยอะมากๆอะไรประมาณเนี้ยแล้วถ้าฮิวเนี่ยคลอดลูกเด็กคนนี้ออกมาแล้วแบบสืบสายเลือดต่อไปเรื่อยๆมันก็เท่ากับว่ากองกำลังในอนาคตของแบบประเทศเนี้ยยังไงก็คือจะเจริญแน่นอนพี่ชายที่ได้ยินแผนการของคุณพ่อเนี่ยก็รู้สึกแบบคนพ่อคือมองฮิวเป็นแค่หมากในการแบบตั้งท้องแล้วก็แบบคลอดลูกจริงๆด้วยพี่ชายมันก็ไม่ชอบใจภาพก็ตัดไปตกดึกเนาะอีพระเอกกับฮิวเนี่ยก็นอนในขณะที่นอนเนี่ยพระเอกมันก็ได้ยินเสียงอะไรสักอย่างเหมือนมีคนเนี่ยกระโจนเข้ามาพออีพระเอกลืมตาเท่านั้นแหละปรากฏว่าโจรเนี่ยกำลังเอามีดแทงฮิวพระเอกก็คือรีบจับมีดเอาไว้เลยอะฮิวที่เห็นสถานการณ์เนี่ยก็คือตกใจมากคือเกิดอะไรขึ้นคือโดนปล้นเหรอโจรเข้ามาในนี้ได้ยังไงเอาล่ะเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปก็คงต้องติดตาม อี พี หน้าเนาะสำหรับวันนี้ noah bl ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า